สวัสดีครับ แม่เอ้ย คันห่มคือบัง ขณะนี้ก็เป็นเวลา จักทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง กลับมาแต่งานอยู่เกษตรวิสัยครับ
ก็มารอเด็กนะครับ
ก็ มารอผู้จัดการเอาเสื้อผ้าลงไปซักนะครับ
โอ้โห ไม่กล้าบอกว่าเด็กครับ
ผู้จัดการเอาเสื้อผ้าลงไปซักนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าบ้านมาตั้งแต่วันที่
ครับเพราะว่าเข้าไม่ได้ครับ
4แล้วนะครับ
เพราะว่าอะไรครับเข้าบ้านไปไม่ได้ครับ
เพราะว่าเข้าไม่ได้ครับ น้ำท่วมนะครับผม น้ำท่วมทางนะครับ ถ้าเข้าบ้านไปก็จะออกมางานยากนะครับ เฮ็ดให้เราบ่ได้เข้าบ้านนะครับ ก็นอนนำวัด นอนนำโรงเรียน <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ ปตท.ยโสธรนะครับ ขาออกไปเสลภูมิ นั่งถ่าซักผ้าครับ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติ ก็เป็นเกียรติหลายครับ ไปเถ้าแก่มานั่งรอนะครับ เป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งใน เดี๋ยวไปถามมันก่อนครับว่าแล้วยัง บรรยากาศปั๊มปตท.ตอนค่ำคืน ที่ยโสธรมีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ตู้ซักตู้อบ เสร็จหรือยังครับผู้จัดการครับ
ยังค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับผู้จัดการครับ
อบเสื้อผ้าค่ะ
ฮะ
อบแห้งจ้ะ
อะไรนะ
อบแห้งค่ะ
อบแห้งเลยใช่ไหม ไม่ได้ตากใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้ตากเลย
นั่นแหละครับท่านผู้ชม บ่มีเวลาตากเสื้อฮอด บ่มีเวลาฮอดซักเสื้อผ้าพี่น้อง บ่มีเวลาตาก ก็ต้องอบแห้งครับ
ขอบคุณอาเจกับอาเจียเถ้าแก่
ครับ ที่ยโสธรมีแล้วเด้อครับ ซักผ้า เครื่องซักผ้าอัตโนมัติ แล้วก็ตู้อบแห้งนะครับ วันนี้มาทั้งเจ๊ทั้งเสี่ยเลยครับ เฝ้าเป็นหมู่ <sighs> ชีวิต